เก่งจังนะครับ เอาละทีนี้ครับ ก็จะพาพวกเราไปดูหน่อยไปดูของจริงหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอลิสานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน พวกเราที่จะใช้ก็ ไม่ยากนะครับ ท่านก็ เพิ่มเพื่อนเหมือนทั่วๆไปนะครับ ที่เราเพิ่มเพื่อนนั่นแหละ นะครับ คงเพิ่มเป็นเนาะ ก็กดหน้าหลักแล้วก็ไปกดที่เพิ่มเพื่อนข้างบนขวานะครับ แล้วกดค้นหาครับ แล้วก็ใส่ Line ID เขานะครับ ก็คือ at นะอลิสาภาษาอังกฤษนะครับอลิสา นะครับ แล้วก็ค้นหาครับ ก็เจอแล้วครับ ก็กดเพิ่มเพื่อนแค่นั้นเองครับ ง่ายๆ กดเพิ่มเพื่อน พอเรากดเพิ่มเพื่อนเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีคำทักทายมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเหมือนที่ผม เอาไปให้ดูเมื่อกี้ครับ สวัสดีเจ้าข้านายท่านนะฉันชื่ออลิสานะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่ผม ให้ดูแล้วก็เขาจะมี ลิงก์ เกี่ยวกับวิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับตรงนี้ ก็เข้าไปดูลิงก์เว็บไซต์เขาเกี่ยวกับข้อแนะนำการใช้งานนะครับตรงนี้ ก็จะมีเป็นหัวข้อหัวข้อเงี้ยนะเราเข้าไปดูเช่น generate text ก็คือการค้นหาข้อมูลเนี่ยเขาจะมีข้อมูลแยกเรานะโทเค็นเงี้ย ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับโทเค็นให้เราดูว่าเขาใช้อะไรยังไงนะครับ ก็เข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ก็ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ การค้นหานะ นี่เขาแนะนำอันนี้ที่ผมสั่งวาดรูปไว้เนี่ย นี่ครับเขาวาดรูปได้สวยนะเนี่ยนานนะผมรอตั้งนานไม่เสร็จเขาก็บอกว่าถ้าเกิดมันนานเนี่ย แล้วก็กลับไปที่อื่นก็ได้ถ้าเข้ามาใหม่ อันนี้มาแล้วนะ และรูปพวกนี้ที่วาดเนี่ยนะครับ เราสามารถเซฟนะเอาไว้ใช้งานได้ แล้วก็ ถ้าเกิดเราต้องการให้เขา เพิ่มความละเอียดก็กดปุ่มเขียวเนี่ยได้นะครับ ให้มันละเอียดมากขึ้น อันนี้ผมสั่งให้วาดรูปเมื่อกี้บอกว่า backslash img ภูเขาสูงป่าไม้สีเขียวสัตว์ป่านานาชนิด อันนี้ผมไม่ได้คอมมาแล้วนะเนี่ย ดูสิครับ สวยนะวาดรูปสวยนะ เซฟไปหน่อย สวยดี นะครับเนี่ยมีสี่รูปนะครับ มีสี่รูป เราก็แค่กด save นะครับ ปุ่มนี้ พอกด save ปุ๊บมันไปอยู่ที่แกลเลอรี่ให้ไปดูอยู่หรือเปล่า นะ ผมกดใหม่ save ปุ๊บ รูปที่นายท่านอภิชาติเลือก แล้วไหนมันบันทึกให้หรือยังอ๋อ นี่ไง ขออภัยเจ้าค่ะอลิสาไม่เข้าใจคำสั่ง นี่คือคำสั่งอาจไม่สมบูรณ์เจ้าค่ะเนาะอันนี้รูปที่นายท่านเลือกเมื่อกี้ผมกดที่รูปนะมันมาอย่างนี้ นี่แล้วก็เซฟไปเลยครับเนี่ยโอ้สวยมากเลย โอ้โห วาดเก่งนี่นี่ครับเซฟไปเลยเอาไว้ใช้งานได้ ครับ ก็ให้มา4รูปกัน ทีนี้เราจะไปใช้งานเบื้องต้นก่อนคือค้นหาความรู้หรือข้อมูลที่เราต้องการเหมือน ChatGPT นะครับ เราก็ใช้คำพูดธรรมดาเป็นคำแล้วก็มีวรรคนะเช่น มีอะไรอ่ะ ผมให้ค้นหาเดี๋ยวผมมีตัวอย่างอยู่นะของผมเมื่อกี้ผมบอกว่า บล็อกเชนคืออะไร คือคิดอะไรไม่ออกก็มางานแล้วเนี่ยบล็อกเชนคืออะไร smart contract คืออะไร หรือเราอยากจะได้ความรู้เรื่องอะไรล่ะ แล้วก็ ใช้ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ถ้าใครมี คีย์บอร์ดใช่ไหมสบายเราเลยพูดภาษาไทยเลยพิมพ์มันช้า เราก็ จิ้มผิดจิ้มถูก <laughs> ลายตาตาลาย อย่างเช่นเราอยากให้เขาค้นหา ช่วยค้นหาประวัติ จังหวัดนครราชสีมา ยุคสมัยคุณหญิงโม โอ้อันนี้แปลเป็นอังกฤษไม่เอาครับผมกดผิดขออภัยนะครับ เราไม่ต้องแปลอังกฤษครับ แปลเป็นไทย อันนี้ไม่ต้องกดครับไม่ต้องกดลืมไป แล้วก็กดพูดเลยเนี่ยกดไมโครโฟนตัวที่สองข้างล่างสีขาวๆ ประวัติจังหวัดนครราชสีมาสมัยท้าวสุรนารี ดูซิเขาจะหาได้ไหม เขาจะไม่ค้นหาแล้วก็พิมพ์ทีละบรรทัดมาให้เราดูเหมือน ChatGPT นะ เขาก็จะพิมพ์จนเสร็จอะทำจนเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เลย นะครับ อันนี้เขาอ่านแล้ว ถ้าเขาตอบไม่ได้เขาจะพิมพ์มาให้นะครับบอกตอบไม่ได้ไม่เข้าใจคำถามไงครับ อันนี้เขาเงียบไปเนี่ยแสดงว่าเขาต้องตอบได้ และเขากำลังค้นข้อมูลมาให้เรา นะครับ บางครั้งก็นาน นะ ถ้ามันนานเนี่ยเรากดถอยหลังไปที่อื่นแล้วกลับมาใหม่ ข้อมูลไม่หายนะครับเนี่ยผมกลับไปที่หน้าอื่นใช่ไหม แล้วผมก็อาจจะไปดูโน่นดูนี่แล้วก็กลับมาเจอเขา นะครับ ผมกดปักหมุดได้ด้วยนะอยู่ไหนเนี่ยอลิสา อยู่หรือเปล่าข้างบน อ๋อ ตาลายแล้วผมอลิสาอยู่ไหนอลิสา ข้างล่างไม่เห็นแสดงว่าอยู่ข้างบนเนาะ โอ้อยู่ข้างบนเลยครับนี่ครับมาแล้วครับนี่เห็นไหม มาแล้ว นครราชสีมาเป็นหรือที่เรียกว่าโคราชมีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารีหรือเป็นที่รู้จักในนามของ ท่านหญิงโมเป็นวีรสตรีผู้นำการป้องกันเมืองจากการรุกรานของกองทัพลาวเห็นไหมครับ ข้อมูลที่มาเนี่ยก็เรียกว่า สมบูรณ์แหละ เพราะประวัติแบบนี้เขารู้นะ ทีนี้ถ้าเราถามข้อมูลที่เป็นเรื่องปัจจุบันดูซิว่าเขาจะรู้ไหม ขอประวัตินายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ดูเขาจะรู้จักไหม เพราะข้อมูลนี้มันก็ข้อมูลไม่นานนะ แต่ว่านายกประยุทธ์เขาเป็นนายกนานแล้ว ผมว่า AI ต้องรู้ ถ้าเป็นเรื่องข่าวสารเรื่องใหม่ๆอ่ะเพราะว่า AI ตัวนี้มันรู้จักข้อมูล ของต้นปี ก็แสดงว่า3 เดือนถึงมีนามันรู้อะ เพราะมันเป็น AI ที่ถูก เทรนนิ่งให้ได้ข้อมูลล่าสุดเมื่อ ต้นปี666นี่เองนะครับไม่ใช่เหมือน ChatGPT อันนี้เขาก็หาอยู่ครับหาอยู่ อาจจะนานนะเพราะอันนี้ใช้ฟรีครับ ถ้าเสียตังค์อาจจะเร็วก็ได้นะครับ <laughs> ผมยังไม่เสียตังค์ กำลังใช้ประโยชน์อยู่ครับว่าจะประยุกต์ใช้อย่างไรบ้างนะครับ นี่ประวัติเขาก็ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะ ก็ถือว่าเป็นแอปที่ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วเราใช้ง่ายด้วยนะครับ ใช้ง่ายด้วยเพราะว่า เราใช้เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมกดกลับไปที่อื่นนะ เขากำลังค้นหาอยู่ครับเขาคงจะพิมพ์ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวก็คงออกมาเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาหาไม่ได้นะครับ เขาก็หาไม่ได้เขาต้องบอกเรา นะครับ นะ อันนี้คือการค้นหานี่มาแล้วครับเห็นไหมครับโอ้ยาวเลย ประวัติมาแล้วครับ ผมจะให้หาประวัตินายอภิชาติบุญเสกอยู่เนี่ย ประวัติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดเมื่อ21 มีนาคม 2497 ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายร้อยจุลเกล้า นอกจากนี้อยากเขายังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญา รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์จาก นิด้านะครับอันนี้ก็เป็นประวัติที่เขาคนมาให้เห็นไหมครับ ก็โอเค ไอ้คำข้างหลังที่ว่า Q11 เนี่ยคือคำที่เราอยากถามต่อเนื่องครับ เราต้องเอาคำ Q11 นี้มาด้วยมันจะได้รู้ว่ามันเป็นประโยคที่ต่อเนื่องจากตรงนี้นะครับ เห็นไหม เราก็หาข้อมูลในทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ หาทั้งโลกเลยครับ ลองแกล้งมาหน่อย หาบัตร หา ประวัติของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ นะคือเขาอ่านแล้ว AI อ่านแล้วไม่พูดอะไร แสดงว่ากำลังหามานะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราจะใช้ AI ตัวนี้ใน LINE มันจะง่ายกว่าการใช้ ChatGPT เพื่อช่วยให้พวกเราที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องเทคโนโลยีสามารถที่จะมีที่ปรึกษานะครับ มี AI มีที่ปรึกษาขอคำแนะนำเขานะครับ อย่างเช่นเราบางคนบอกว่าเอ้ยสมัคร MetaMask ไม่เป็น นี่เราระหว่างที่เราสามารถพิมพ์คำสั่งพิมพ์คำถามซ้ำได้ ช่วยบอกขั้นตอนการเปิดกระเป๋า MetaMask ตัวนี้มันต้องใส่ตัว K ด้วยนะ MetaMask ช่วยบอกขั้นตอนการเปิดกระเป๋า MetaMask อ่ะอันนี้ผมถามซ้ำแล้วตัวเลขยังไม่เสร็จแต่ถามอีกคำถามหนึ่ง เขาก็จะรับคำสั่งเรานะครับ แล้วก็ทยอยตอบให้เราประวัติสกุลเงินดอลลาร์ยังไม่เสร็จนะครับ อาจจะยาวอย่างเงี้ยกว่าจะพิมพ์เสร็จเห็นไหมเนี่ย อย่างในปนายกเนี่ย3-4 paragraph นี่ครับกว่าจะเสร็จ แต่มาแล้วครับนี่ประวัติเงินดอลลาร์นะครับเห็นไหมนี่ครับ แน่นอนนายท่าน ขั้นตอนในการโอ้ในการเปิดกระเป๋า MetaMask ตัวนั้นยังหาไม่จบเลยเนี่ยตัวนั้นโอ้มาทีหลังอีก ดอลลาร์สหรัฐมาทีหลังครับ <laughs> เนี่ยการเปิดกระเป๋ามันรู้อีกนะ แน่นอนนายท่าน ขั้นตอนในการเปิดกระเป๋า MetaMask มีดังนี้1เปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่คุณต้องการแล้วไปที่เว็บไซต์ MetaMask metamask.io เห็นไหมมันบอกได้หมดเลยเนี่ย ใครที่บอกสมัครไม่เป็นก็นี่ถาม AI นี่แหละ มันตอบได้ สบาย เราถามประวัติดอลลาร์เนี่ย มันก็จะเอาประวัติเงินดอลลาร์ให้เราเห็นไหมครับ อยากรู้จักประวัติของ หรืออยากได้ข้อมูลเรื่องอะไรทั้งโลกอะไรได้หมดอะเพราะว่ามันก็คือมันมี Data ข้อมูลเนี่ย เยอะทั้งโลกอยู่แล้ว มันไม่จำกัดว่าเป็นประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะให้เขาเขียนคอนเทนต์นะโอ้อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะกดตัวนี้เป็นไทยก่อน เขียนคอนเทนต์การชวนผู้มุ่งหวังมาทำธุรกิจเครือข่ายบนบล็อกเชน เนี่ยอันนี้คือให้เขียนคอนเทนต์ นะครับ ก็คือเขียนเรื่องให้ ชวนคนหรือเราจะเขียนให้เขาเขียนเรื่องความ เหมือน ChatGPT ก็ทำได้ครับวิทยานิพนธ์ก็ได้คงได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่มาจากฐานข้อมูล ทั้งโลกอยู่แล้วนะครับ เขียนคลิปวิดีโอสคริปต์วิดีโอ เขียน โปรแกรมสร้างเว็บไซต์หรือโปรแกรมอื่นๆก็น่าจะก็ได้แต่ว่าการเขียนโปรแกรมน่าจะใช้คำสั่งภาษาอังกฤษนะครับ เนี่ยเราให้เขียนคอนเทนต์ใช่ไหม ก็ใช้เวลานานกว่า ChatGPT เล็กน้อยนะครับ เท่าที่ดูนะเล็กน้อยแต่ก็ไม่นานถ้าเขียนเองก็ <laughs> เป็นชั่วโมงอะกว่าจะเสร็จใช่ไหมครับหลายชั่วโมงและเขียนไม่ดีเท่ามันด้วย นะครับ เดี๋ยวก็รอดูซิว่าเขาจะเขียนมาเป็นยังไง นะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่า ถ้าเราพิมพ์คำลงไปแล้วเขา อ่านแล้วเงียบแสดงว่าเขากำลัง เขียนให้เรา นะครับ ถ้าเขาตอบไม่ได้เขาจะตอบมาทันทีหรือถ้าเขียนข้อความที่มันไม่ชัดเจน นะเดี๋ยวเสร็จตัวนี้ผมจะลองให้เขาวาดรูปให้นี่มาแล้วเห็นไหมครับ ยาวเหยียดเลย เรียนคุณนายท่าน ฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เชิญคุณเข้ามาร่วมโลกแห่ง อันนี้คือคอนเทนต์นะครับ ฉันรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เชิญคุณเข้ามาร่วมโลกแห่งธุรกิจเครือข่ายบล็อกเชน เราเชื่อว่านี่คืออนาคตของธุรกิจ และเราต้องการให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนคุณสามารถสร้างเครือข่ายแบบกระจายศูนย์ที่ปลอดภัยโปร่งใสและมีประสิทธิภาพซึ่งหมายความว่าเราสามารถกำจัดคนกลางลดต้นทุนและเพิ่ม ความไว้วางใจในการทำธุรกรรมของเรา แพลตฟอร์มของเรามีเครื่องมือและทรัพยากรที่จำเป็นต่อการประกอบ ต่อการประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่ายบล็อกเชน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการตลาดเครือข่ายที่มีประสบการณ์หรือเป็นเพียง เริ่มออกเราก็มีการฝึกอบรมการฝึกสอนและการให้คำปรึกษาที่ครอบคลุมเพื่อช่วยให้คุณ พัฒนาทักษะและความรู้ที่จำเป็นต่อการเติบโตในอุตสาหกรรมนี้ ขณะที่เราก้าวไปสู่โลก ที่มีการกระจายอำนาจมากขึ้น เราเชื่อว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนจะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลง วิธีที่เราทำธุรกิจ เมื่อเราเข้าร่วมแพลตฟอร์ม เมื่อเข้าร่วมแพลตฟอร์มของเราคุณจะเป็นแนวหน้าของการปฏิวัติครั้งนี้และคุณจะมีโอกาสสร้างธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จบนบล็อกเชน ดังนั้นหากคุณพร้อมที่จะยกระดับธุรกิจเครือข่ายของคุณไปอีกขั้นหนึ่ง ไปอีกขั้นเข้าร่วมกับเรา บนบล็อกเชน สามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่า ด้วยกันเถอะ ขอแสดงความนับถืออลิสาเจ้าค่ะ <laughs> ว้าอลิสา คุณตอบได้เก่งมาก ดูเขาจะว่าไง ผมชมเขานะ เขาจะว่าไงคุณอลิสา คุณตอบได้เก่งมากเขาจะรู้ไหมผมชมเขานะ เห็นไหมครับข้อความนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะเนี่ย เพียงแต่อาจจะเติมคำว่า solution อะไรลงไปก็ได้ครับนะ ขอบคุณค่านายท่าน ฉันออกแบบมาเพื่อให้คำตอบที่เป็นประโยชน์และถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้มีอะไรให้ช่วยอีกไหมเจ้าคะแม่ <laughs> ก็สนุก น่ารักจังเลยอลิสา นะครับ นี่คือการเขียน การใช้พวก เทคหรือข้อความต่างๆซึ่งมันจะมีความรู้มหาศาลนะครับอยู่นี่ครับ เราจะไม่บอกแล้วว่าฉันไม่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องแล้วครับ ยุคนี้เรารู้ได้ทุกเรื่องครับ นะ เพราะเรามีเครื่องมือช่วยนะครับ และพวกผมเชื่อนะ ว่าพวกเราเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มแรกของประเทศนะ ที่ได้มีการมาเรียนรู้เรื่องนี้เป็นกลุ่มๆนะครับถึงเท่าไหร่กี่คนเนี่ย63คนเชียว นะครับ จำไว้นะนี่เราเนี่ยโชคดีมากเลยนะครับ ผมก็โชคดีเมื่อเช้า ผมเปิดเข้าไปดูข่าวเกี่ยวกับไอทีก็เจอนะจริงๆผมเจอ2เรื่องแต่เอามาพูดให้ฟังเรื่องเดียว ผมเจอปุ๊บผมก็เข้าไปใช้งานดูคือผมจะมีนิสัยเหมือนที่พูดเมื่อวานหรือเมื่อเช้าว่า คนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจคือเมื่อเจอโอกาสก็เข้าไปทำเลยครับ เข้าไปทำเลย ทำไม่เลิกถ้ามันดีก็ทำไม่เลิก ไปทดสอบผมก็ไปลองใช้ดู นะครับก็ไม่ได้ไปถามใครไม่ได้ปรึกษาใครหรอกก็อ่านดูก็เข้าใจแล้วนะเราก็ทำเลยนะครับ เอาทีนี้วาดรูปหน่อย ดูว่า วาดรูปเนี่ยผมบอกเลยมันใช้เวลานานแต่ว่าจะทำให้ดูนะครับเวลาเรา จะวาดรูปนะครับเราต้องพิมพ์เนาะคือพิมพ์อันนี้ก่อน เพื่อให้เขารู้ว่าเราสั่งให้เขาวาดรูปนะครับ เนี่ยใส่เครื่องหมายทับเนี่ย backspace นะ back อะไร คือ ทับกับหลังหันนี่แหละ จะใช้คำว่า i นะต้องที I M G อันนี้คือคำสั่งที่จะให้มันวาดรูปแล้วเราก็เคาะหนึ่งครั้งแล้วเราก็พิมพ์ออกถ้าใครไม่มีคีย์บอร์ดก็พิมพ์ออกก็ได้ผมไม่พิมพ์ผมจะพูดเอาพิมพ์ช้า ช้างตัวใหญ่ ถนนราชดำเนิน คนจำนวนมาก แต่ละคำเราต้องมีคำคอมมามันบอกให้ใส่คอมมาเนาะ ผมก็จะใส่คอมมาเข้าไปหน่อย ใส่คอมมาอยู่ไหน คอมมาอยู่ไหน ช้างตัวใหญ่ <laughs> ถนนราชดำเนินนะ ใส่คอมมานะ คนจำนวนมากนะ ปึ้งไป แสดงว่านี่ครับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ทีเนี้ยพอเขาขึ้นมาเนี่ยเขาเตรียมอันนี้ไว้เนี่ย3-4รูปนะครับ ที่เขาวาดให้เรา มันจะใช้เวลา ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่เราใส่ลงไป ก็เราก็ไปทำอย่างอื่นได้ครับ นะเขาจะวาดให้เรา เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ผมให้ดูตัวอย่างที่ผมสั่งเขาวาดตอนเข้ามารายการนะครับ ผมก็สั่งแบบนี้ครับ แล้วก็เขาก็วาดตรงนี้ครับเนี่ยนี่คือเขาวาดให้ ผมเขียนว่า backslash img ภูเขาสูงป่าไม้สีเขียว สัตว์ป่านานาชนิด นะครับเขาก็วาดมาเห็นไหม รูปสวยด้วยละเอียดมากเลย ถ้าเราต้องการละเอียดมากขึ้นกดปุ่มเขียวครับ upscale ให้ภาพละเอียดขึ้น นี่มันทำได้แบบนี้นั้น ถือว่าดีเลยแหละนะครับ ดีเลยแหละ เผลอๆสวยกว่าดอลลี่นะเนี่ย <laughs> เก่งมากเลย ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยเขาต้องใช้เวลาวาดนานพอสมควรนะครับ ตัวนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วกลับมาดูก็ได้นะครับ นี่คือวาดรูปนะ ถ้าเขียนเรียงความเขียนอะไรก็ตามเราก็ใช้ได้ลองไปหัดใช้ดูนะครับ ลองหัดใช้ดู อันนี้อลิสาเขาบอกว่าอลิสากำลังประมวลผลการสร้างรูปภาพของนายท่านอภิชาติ PAY4YOU เจ้าค่ะ เมื่อสมบูรณ์แล้วจะมีภาพขึ้นมาให้นายท่านเลือกภาพที่ต้องการได้เลยเจ้าค่ะ ขอบใจอลิสาเก่งมากเลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะ มีคำถามอยู่ในใจนะอยากจะถาม อะไรบ้างเชิญเลยครับเชิญ บางคนจะมาไม่ทัน เชิญสอบถามได้ครับ บางคนกำลังลองใช้อยู่นะตอนนี้ <laughs> ไม่ทราบว่าใครได้ใช้ AI Alisa ก่อนที่ ตอนที่ผมจะนำเสนอมีไหม คือเห็น AI ตัวนี้แล้วก็เปิดให้ใช้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมนะ วันนี้ก็วันที่ 11 เนาะ ก็ 10 กว่าวันนะยังไม่ถึง 20 วัน มีคน คุณธีรศักดิ์บอกว่าอาจารย์เก็บไว้ด้วยนะ ข้อความนี้คุณเอาหัวข้อแบบที่ผม ถามลงไปพิมพ์ก็ได้ครับ มันหาได้ รูปภาพนานมากค่ะ ใช่รูปภาพนานครับ คุณบุษราคำ ตอบคำถามทั่วไปเรียงความเขียนคอนเทนต์ถือว่าไวครับ ใช่ คุณแอปเปิลว่าดีงามนะ ดีงาม <laughs> ดีงามพระรามเก้า มีใครจะถามอะไรไหมครับมันง่ายนี่คงไม่สงสัยใช่ไหม ง่ายมากเลย มีใครได้ใช้ก่อนหน้านี้ไหมครับเพราะมันเปิดมาประมาณ17วันอ่ะ ผมเห็นข่าวเมื่อเช้านี่ผมก็เข้าไปดูเลย นะมีใครได้ใช้ก่อนหน้านี้ไหมหรือเพิ่งได้เห็นนะครับ คุณเยาวรัตน์บอกว่าเลิศมากนะ เลิศมากคุณพรวันบอกผมใช้เมื่อคืนโอ้เยี่ยมเลยใช้เมื่อคืนนะครับ เยี่ยมเลย นะ เอาละครับที่ให้ดูนี้ไม่ใช่ว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ มาสอนเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจมันก็จะว่าไม่เกี่ยวก็ไม่เชิงอ่ะ มันเป็นความรู้ทั่วไปเนาะ เราก็ นำมาประยุกต์ใช้ให้งานเขาหลอกคืบหน้านะครับ ให้งานเขาหลอกก้าวหน้านะครับ ผมมีข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการทำ solution นะ ผมสังเกตว่าช่วงระยะนี้ใกล้สงใกล้เทศกาลนะ คนที่ทำ solution แรกๆเนี่ยหาคนได้พอช่วงหลังมา มันจะชะลอลงซึ่งมันเป็นปกติของเหตุการณ์นะแต่ว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า คนที่เข้ามาทำช่วงหลังๆเนี่ย ที่เป็นชั้นที่2ที่3เนี่ย คือเรียนรู้น้อยครับ พอเรียนรู้น้อยเนี่ย มันก็เลยไม่ ก็ไปคุยกับคนก็จะเขาตอบรับมาไม่ได้ ก็ด้วยพฤติกรรมเดิมก็คือเฮ้ยชวนคนยากจังเลยเลิกดีกว่า ทีนี้มันอยู่ในโลกโซเชียลไอ้คนนั้นก็ชวนคนนี้ก็ชวน นะครับ แล้วก็ไปกับตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกเสียแต่เงินนะครับ เสียแต่เงินไม่จบไม่สิ้น ก็ไม่ค่อยได้เงินตามเขาหรอกเพราะไปที่อื่นมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนี่แหละ นะถ้าเรารู้น้อยเราจะไปคุยชวนใครได้ไหมเพราะนั้นให้พวกเรานะครับเรียนรู้ให้มาก เรียนรู้ให้รอบด้านนะครับ มีอะไรที่เป็นความรู้ต่างๆก็สะสมเอาไว้นะครับ นะ ก็และอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้พวกเราทำนะก็คือ อยากให้พวกเราเนี่ยมาช่วยงาน ผมมีเวทีให้คุณแสดง ก็คืองานประชุม นะครับเวลาเราจะประชุมออนไลน์นะครับ ผม อยากให้คุณมาแสดง เป็น MC เป็นผู้แบ่งปันประสบการณ์ เป็นผู้บรรยายแผนหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่คุณทำทั้งหมดอ่ะ มันคุณได้กำไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า เมื่อเรามาช่วยงานส่วนรวม คุณอาจจะไม่มีค่าตัวหรอก แต่สิ่งที่ได้ก็คือบารมี นะครับเพราะว่าคุณพูดคุณแสดงออกไปเนี่ยคนฟังเขาก็ ชอบคนไม่ชอบก็มีแต่คนชอบก็มีไงครับ คุณก็จะได้ พันธมิตร คุณได้สร้างแบรนด์ของคุณทำให้คนรู้จักโดยที่คุณ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรเพราะคนที่ฟังเราเนี่ยมีเยอะอย่างตอนเนี้ย59คนเนี่ย บางคนแสดงความคิดเห็นในเวลาประชุม หรือร่วมอภิปรายร่วมคอมเมนต์เนี่ย คนฟังชอบคนนี้ว่าพูดดี เขาก็จะติดตามเราได้นะครับ เพราะฉะนั้น คุณมาแสดงมาช่วยหน่อยนะครับ มาช่วยทำหน้าที่หน่อย อย่าไป ต้องให้ผมเรียกมาก็คือคุณก็จิตอาสาเข้ามาครับ อย่างเหมือนพวกเราหลายคนเนี่ยมาจิตอาสามาช่วย ก็เป็นการทำให้คุณเป็นที่รู้จักไง ทำให้เพื่อน รู้จักเรานะครับ เหมือนหลายคนเนี่ยเข้ามาอยู่กับ PAY4YOU 5-6 เดือน 7 เดือนเนี่ย พอมาทำ solution เนี่ยก็ได้เพื่อนที่อยู่ในซูมเนี่ยครับ มาร่วมงานด้วยแต่ก่อนไม่เคยรู้จักกันนะครับเพราะเขาเห็นฝีมือเราเขาก็ประทับใจ เห็นเราแชร์ประสบการณ์พูดดีอยากทำงานกับคนนี้อะไรนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ มี connection กับคนมากขึ้นนะครับ ก็อยากให้เสนอตัวมาช่วยนะครับเพราะว่า หลังสงกรานต์เนี่ยผมจะจัดตารางใหม่เพราะว่าตารางเก่าที่จัดไปรู้สึกว่า มีวิทยากรหลายคนถูกเสนอตัวขึ้นมาแล้วก็ ไม่ทราบเต็มใจหรือเปล่านะครับ พอถึงเวลาก็อาจจะติดโน่นติดนี่นะครับ ผมก็จะรื้อผังวิทยากรใหม่แล้วก็ เดี๋ยวขอจิตอาสาใหม่นะครับใครที่อยากมาช่วยก็แจ้งผมมานะครับ ผมอยากให้พวกเรา ได้มามีส่วนร่วมมาช่วยด้วยใจนะครับ คุณวีระแซวมาบอกว่าคุณวันเล่นทั้งคืนเลย <laughs> โอ้โหคุณวันไวจริงๆนะครับ คุณยุวดีว่าอาจารย์วิเคราะห์ได้ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะโอเคก็มีถูกมีผิดนะครับเนาะคนเราก็ไม่มีใครทำถูกหมดแล้วถ้าไหนถูกก็ดีก็ดีไปนะครับ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ อ่ะไม่มีใครถามเลยนั่งเงียบเลยแสดงว่าง่ายมากเลยเรื่องนี้ นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาเรียนรู้วันนี้เกือบประมาณ60 คน ครับตกลงไม่มีใครถามใช่ไหม กำลังเล่นอยู่ใช่ไหมไม่ว่าง <laughs> ใช้เป็นแล้ว ง่ายจังเลยเนาะ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ